Holysai
และนี่คือที่สุดของหูฟัง In-Ear Monitor ตัว TOP รุ่นพิเศษจากทาง BGVP กับ BGVP Phantom Special รายละเอียดจะเป็นยังไง แล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะคุ้นเคยกับชุดหูฟัง BGVP Phantom ในรุ่นก่อนหน้านี้มากันบ้างแล้ว และล่าสุดทาง BGVP ได้ออกวางจำหน่าย BGVP Phantom Special เป็นชุดหูฟังไฮบริด8 Driver ที่ทาง BGVP ครับเขาได้ทำการพัฒนาและปรับจูนขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชุด driver Dynamic คู่ ที่จะทำหน้าที่ควบคุมเสียงในย่านเบส โดยภายในตัว driver ครับจะประกอบด้วยไดอะแฟรมแบบ DC Composite 2 ชั้น บวกกับไดอะแฟรมแบบกราฟินทำให้เนื้อเบสที่ขับออกมาลงได้ลึก และขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ รวมไปถึง driver BA คุณภาพ 2 ตัว ซึ่งตัวแรกจะทำหน้าที่คุมเสียงในย่านกลาง ได้แก่ driver จากทาง Sonion ในรหัส 2300 และ driver ที่ควบคุมเสียงในย่านแหลม อย่าง driver Knowledge RAD ที่จะช่วยดึงรายละเอียดของเนื้อเสียง ให้ขับออกมาได้อย่างชัดเจน รวมไปถึง driver คู่แบบ Electrostatic ซึ่งเป็น driver ที่สามารถดึงความถี่ได้สูงสุดถึง 80 กิโลเฮิรตซ์ทำให้ลากเสียงในย่านสูงได้ดีเป็นพิเศษ รวมไปถึง driver แบบ Bone Conduction 1 คู่ ที่จะช่วยเสริมในเรื่องของกำลังเบสให้สามารถดึง sub bass ออกมาได้อย่างชัดเจน บวกกับการเอาเทคโนโลยี Air Conduction และ Bone Conduction ซึ่งเป็นการนำอากาศและเสียงจะตัดเข้ากับช่องหูฟัง ผ่านไปยังส่วนของ Bone Conduction เพื่อช่วยชดเชยความถี่เสียงที่สูญหายไปจากอากาศทำให้ได้เนื้อเสียงที่ขับออกมามีความชัดเจน และตรงตามต้นฉบับมากที่สุด โดยในส่วนของการออกแบบตัวหูฟังครับ ตัวหูฟังจะขึ้นรูปด้วยเรซินผสมกับเม็ดสี thermochromic ซึ่งจะมีคุณสมบัติทำให้หูเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิ รวมไปถึงลวดลายของเนื้อสีที่ผสมกันอย่างไม่ซ้ำใคร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น Phantom โดยรุ่น Special จะมีให้เราเลือกซื้อตัวหูฟัง 2 แบบ ได้แก่ ตัวหูฟังที่ใช้ขั้วสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรและแบบ MMCX ให้เราได้เลือกซื้อ โดยท่อนำเสียงของตัวหูฟังครับจะเป็นวัสดุโลหะสีทอง รวมไปถึงสายสัญญาณเกรดคุณภาพที่ทาง BGVP ได้ให้มา จะเป็นเนื้อทองแดงความบริสุทธิ์สูงแบบ LCOCC หรือชื่อเต็ม Hono Continuous Casting เป็นเทคนิคการทำสายทองแดงด้วยความร้อน ตั้งแต่ออกจากแม่พิมพ์จนไปถึงการรีดเส้นอย่างช้าๆ เพื่อไล่ออกซิเจนออกจากเนื้อสายให้มีความบริสุทธิ์มากที่สุด ซึ่งจะช่วยให้เนื้อสายนำสัญญาณเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยตัวสายจะมาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตร โดยในส่วนของน้ำหนักของ BGVP Phantom Special ตัวหูครับเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 13 กรัม ถือว่าเป็นตัวหูที่มีน้ำหนักเบา ซึ่งตัวหูข้างหนึ่งครับจะตกอยู่ประมาณ 7.5 กรัม และในส่วนของสายสัญญาณจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 32 กรัม และน้ำหนักรวมของสายสัญญาณและหูฟังจะอยู่ที่ 45 กรัม โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง BGVP Phantom Special กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตัวกล่องเป็นแพ็กเกจที่มีความสวยงามมากๆ แถมยังออกแบบได้อย่างลงตัว เมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับเราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟังและกล่องเก็บหูฟังอยู่ด้านใน โอเคครับผมเรามาดูที่ตัวหูฟังกันก่อน เมื่อผมได้ลองจับตัวหูฟังเป็นครั้งแรกครับ ความรู้สึกเลยคือตัว body ครับมีน้ำหนักที่เบา ผิวสัมผัสของตัวหูฟังมีความเรียบเนียน รวมไปถึงลวดลายตัวเม็ดสีที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม เป็นลวดลายคล้ายหินอ่อนที่ไม่ซ้ำใครจริงๆ โดยชุดหูฟังที่ผมแกะกล่องครับจะเป็นชุดหูฟังแบบ MMCX และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีกล่องเก็บหูฟังครับที่เมื่อเปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัวสายสัญญาณเกรดคุณภาพอยู่ภายในกล่อง เป็นสายสัญญาณแบบ MMCX เนื้อสายมีความนุ่มและสวยงาม สมกับเป็นสายสัญญาณกับชุดหูฟังรุ่นตัวท็อปได้อย่างลงตัว ตัวสายมีน้ำหนักกำลังดี มาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรและในอีกด้านหนึ่งของตัวกล่องครับจะเป็นลิ้นชักเมื่อเราเปิดออกมาเราก็จะเจอกับชุดหูฟังที่ให้กันมาแบบจุกๆ เป็นชุดจุกหูฟังแบบเนื้อซิลิโคน 3 แบบ 3 ขนาด ได้แก่ชุดจุกหูฟังที่เน้นเบส ชุดจุกหูฟังที่เน้นเสียงร้อง และชุดจุกหูฟังที่เน้นความสมดุล ซึ่งจะให้มาด้วยกัน 3 ขนาดเล็กกลางและใหญ่ แถมยังมีชุดจุกหูฟังแบบโฟมให้อีกหนึ่งคู่ รวมไปถึงแปรงทำความสะอาดหูฟัง และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ BGVP Phantom Special แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของ BGVP Phantom Special ซึ่งทาง BGVP ครับได้ทำการปรับจูนแนวเสียงให้มีความสมดุลเป็นธรรมชาติ เนื้อเบสที่ขับออกมามีความนุ่มกระชับ มวลเบสมีความหนากำลังดี ไม่แน่นจนรู้สึกอึดอัด deep bass และ sub bass ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว เสียงในย่านกลางจะแอบถอยเล็กน้อย เสียงร้องและเสียงดนตรีมีความชัดเจน ในด้านเสียงแหลมจะเด่นนำให้ปลายแหลมที่มีความนุ่มนวลลากไปได้ไกล หางเสียงมีความชัดเจน ฟุ้งฟิ้งและมีประกาย ในด้านเสียงร้องครับเขาจะมีความใสชัดเจน โดยเฉพาะเสียงนักร้องผู้หญิงที่จะออกในโทนอุ่น มีความเป็นธรรมชาติ ฟังได้แบบสบายๆ ในส่วนของเวทีเสียงจะมีความกว้าง แยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้อย่างดี แถมยังสัมผัสได้ถึงระยะและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะมีคำถามว่า BGVP Phantom Special ต่างจากรุ่นเดิมยังไง อย่างแรกตัวหูยังคงใช้ไดรเวอร์ 8 ตัวเช่นกัน โดยทาง BGVP ได้ทำการปรับจูนเสียงขึ้นมาใหม่ รวมไปถึงขั้วสัญญาณของตัวหูที่มีให้เลือกทั้งในแบบ MMCX และแบบ 2 pin 0.78 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับรุ่นธรรมดาที่ใช้เพียงขั้ว MMCX และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ Phantom Special ตัวสายสัญญาณที่ทาง BGVP ได้ให้มาเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ LOCC ที่มีความบริสุทธิ์สูงนำสัญญาณได้อย่างเต็มที่ เมื่อเทียบกับรุ่นปกติที่ใช้เนื้อทองแดงชุบเงินแบบ OCC ปกติ รวมไปถึงหัวสัญญาณของรุ่น Phantom Special จะมีให้แค่หัวสัญญาณแบบ balance 4.4 เท่านั้น รวมไปถึงแนวเสียงที่จะเน้นในส่วนของรายละเอียดของเนื้อเสียงที่ขับออกมา เมื่อเทียบกับรุ่นธรรมดาที่จะเน้นในส่วนของเบสที่มีความกระชับมากกว่า โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่า BGVP Phantom Special ด้วยการปรับจูนและพัฒนาตัวไดรเวอร์แบบใหม่ จนได้รายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความลงตัว จนได้เป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาสุดยอดหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเสียงร้องและเสียงแหลมที่ทำออกมาได้อย่างชัดเจน บวกกับเวทีเสียงที่มีความกว้างทำให้รู้สึกฟังสบาย แถมยังมีเนื้อเบสที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว รวมไปถึงการออกแบบที่มีความแตกต่างจากรุ่น Phantom ปกติ ไม่ว่าจะเป็นตัวหูสามารถเลือกขั้วสัญญาณได้ ทั้งแบบ 2 พิน 0.78 มิลลิเมตรและแบบ MMCX แถมตัวสายยังเป็นแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรทำให้เข้าถึงมิติและรายละเอียดของเนื้อเสียงได้อย่างดี ถือว่าเป็นชุดหูฟังตัวท็อปอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจจากทาง BGVP และในส่วนของแนวเสียงเมื่อเทียบกับตัวธรรมดาแล้ว หากเพื่อนๆต้องการเน้นจังหวะที่ฟังกระชับและสนุก BGVP Phantom จะตอบโจทย์เพื่อนๆมากที่สุด แต่หากเพื่อนๆต้องการรายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจนมากๆ BGVP Phantom Special จะตอบโจทย์เพื่อนๆได้เป็นอย่างดี หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว BGVP Phantom Special ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ